อึ้งกันทั้งสนาม บิว ภูริพล สปีดคว้าตั๋วรอบรองวิ่ง 100 ม.ศึกชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันกรีฑารายการชิงแชมป์โลก 2025 World Athletics Championship 2025 ที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เมื่อช่วงเย็นวันที่ 13 กันยายน 2568 โดยไฮไลท์สำคัญ บิว ภูริพลบุญสอนลมกรดหนุ่มทีมชาติไทย วัย 19 ปีลงแข่งขัน ในประเภท 100 เมตร รอบคัดเลือก ฮีตที่ 4 เพื่อหาตัวแทนผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผลการแข่งขันปรากฏว่า บิว ภูริพล ออกตัวรั้งท้ายก่อนสับสปีดในช่วงท้ายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 4 ด้วยเวลา 10.15 วินาทีถือเป็นเวลาที่ดีพอ Q3 Next Best คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองได้สำเร็จ นอกจากนี้นักวิ่งชาวไทยยังกลายเป็นนักกีฬาจากทวีปเอเชียเพียงรายเดียว ที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบรองรายการชิงแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จหลังนักวิ่งจากญี่ปุ่น และจากจีนไม่สามารถทำเวลาผ่านเข้ารอบได้ สำหรับบิว ภูริพลบุญสอนจะลงทำการแข่งขัน วิ่งรายการชิงแชมป์โลก 2025 ประเภท 100 เมตร รอบรองอีกครั้งในวันที่ 14 กันยายน 2568 ในเวลา 18 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย